ตอนหนึ่งจากคำบรรยายของท่าน ก.เขาสวนหลวง
ทีนี้ก็ อยากจะกล่าวถึงเรื่อง ความรู้ ความรู้ที่มีการเห็นแจ้ง ความรู้อย่างนี้ เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะต้องพยายามประคับประคอง ถ้าไม่มีการประคับประคองไว้ ตามสมควรแล้ว ความรู้อย่างนี้ก็ จะเลือนไป และในที่สุดก็ จะหายไป เปรียบเหมือนเป็นแขกมาเยี่ยม เพราะงั้นข้อสำคัญที่เราจะพยายาม ประคับประคองความรู้อย่างนี้ให้ติดต่อเอาไว้ให้ได้ ทุกอิริยาบถ ถ้าไม่ทำให้ได้ทุกอิริยาบถ ความรู้อย่างนี้ จะเป็นของชั่วคราว เพราะงั้น ถ้าเรามีความพยายามสังเกตดูนะ ว่าถ้าเราไม่มีการ ประคับประคองไว้ ด้วยการมีสติ หรือมีอินทรีย์สังวรด้วย เพราะว่าการมีอินทรีย์สังวรเนี่ย เป็นการ ควบคุมได้ดี ที่มันจะเผลอไปเพลินไปกับตาเห็นรูปหูฟังเสียงอะไรเหล่านี้ สำคัญเป็นเรื่องสำคัญ เราจะสังเกตได้เองว่า เวลาที่เรามีจิตใจสงบเป็นปกติ แต่เพราะว่า ตาเห็นรูปอะไรมันก็ไปมีความหมายดีชั่วอะไรขึ้นมา ถ้าตั้งสติ ไม่ทันก็มีการปรุงการคิดยืดยาวออกไปได้ แม้เสียงก็เหมือนกัน เพราะว่ามีการแว่วอะไรขึ้นมา มันก็เกิดความหมายความยึดถือดีชั่วอะไรขึ้นมาเหล่านี้ ก็ล้วนแต่ว่า ทวารทั้งห้าแห่งเนี่ย เป็นบ่อเกิด ของความรู้สึก ทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกาย แล้วก็มารวมอยู่ที่จิต คือว่ามันมาเป็นธรรมารมณ์ สำหรับเป็นเครื่องปรุงให้จิตเนี่ยมีความฟุ้งซ่านหวั่นไหวไป มีลักษณะต่างๆก็ล้วนแต่ว่า จะได้เป็นเครื่องอ่านตัวเองให้รู้ ให้รู้เอาไว้ ว่าถ้าว่าการสำรวมอินทรีย์นี่ ยังไม่เป็นไปโดย สม่ำเสมอแล้ว มันก็ทำให้เผลอเพลินไปได้ง่าย แต่ถ้าว่าควบคุมเอาไว้อยู่หรือว่า มีสติ รู้อยู่ เรียกว่ามี การสังวรด้วยการมีสติ หรือว่ามีการสังวรด้วยความรู้ อย่างนี้มันก็เป็นเครื่องรู้ของตัวเองได้ว่า เมื่อกระทบผัสสะทางตาทางหูเนี่ย จิตเนี่ยยังไม่หวั่นไหวง่ายเพราะว่ามันมีสติอยู่ก่อน ไม่ใช่อยู่เผลอเผลอเพลินเพลิน แล้วพอมีอะไรกระทบเข้ามันก็ ยึดมั่นถือมั่นเอาทีเดียวหรือว่าจิตใจก็หวั่นไหวขึ้นมาทันทีทันใดทีเดียว เนี่ยไอการมีสติเนี่ย เป็นเครื่องกั้นอยู่ก่อนหรือสำรองเอาไว้ก่อนเนี่ย มันปลอดภัยมากทีเดียว เพราะงั้นไอ้จิตเนี่ยจะอยู่อย่างเผลอเผลอเพลินเพลิน มันล้วนแต่ว่า กระทบผัสสะแล้วมีการหวั่นไหวง่ายเสียหลักง่ายเท่าไหร่ เราก็ต้องสอบรู้กันได้เอง เพราะว่าการอบรมจิตหรือการควบคุม ทวารเนี่ย มันจะต้องมีข้อสังเกตอะไรของตัวเองให้รอบคอบ ว่าที่มันเผลอเพลินไปกับตาเห็นรูปหูฟังเสียง ในสิ่งอะไรในขณะไหน มันเป็นเครื่อง อ่านออก และวิธีการที่จะป้องกันคือว่า จะมีการป้องกันอย่างไร ที่จะรู้แยบคายอยู่ภายในจิตนะ จะต้องทำอย่างไร หรือว่ามีกรรมฐานอะไรเป็นเครื่อง คุ้มครองอยู่ ก็ได้ หรือว่าจะมีแนวของการพิจารณาอะไรอยู่เรื่อยๆก็ดี แต่ว่าถ้าปล่อยให้จิตปกติว่างๆเฉยๆอยู่นะ ง่ายที่สุด พอตาเห็นรูปหูฟังเสียงก็ง่ายที่สุด ที่จะออกไปหยิบฉวยหวั่นไหวง่าย เพราะงั้นไม่ว่าจะมีการว่างการสงบอยู่ ในลักษณะอย่างไร มันจะเป็นเครื่องอ่านอยู่ในตัวของมันเองทีเดียว ผัสสะที่จะมีการกระทบอะไรขึ้นมาเกิดดับไปอย่างไร แล้วมันทรงตัวอยู่ในความว่างความสงบได้ ติดต่อหรือไม่ นี่เป็นของไม่ใช่ง่ายนะ ในเรื่องการกระทบผัสสะเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะงั้นต้องรู้ ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆไอ้ที่เสียหลักไปเนี่ยมากมายก่ายกองเท่าไหร่เนี่ยก็ล้วนแต่ว่า เราก็ต้องรู้ได้เองว่ามันเผลอแวบเดียว ก็เอาเรื่องละจับเรื่องขึ้นมาแล้วปรุงขึ้นมาแล้วคิดขึ้นมาสารพัดอย่าง เป็นข้อสังเกต ของตัวเองในเรื่องนี้ และการที่จะมีแนวของการพินิจพิจารณาที่ประกอบอยู่นั่น มันคุ้มครองได้เท่าไหร่ ในเรื่องการกระทบผัสสะ ขอให้สังเกตดู แล้วก็ถ้าไม่มีการทำในใจให้แยกคายหรือไม่มีแนวของการพิจารณาประกอบอยู่กับจิตแล้ว มันก็มีแต่การเผลอเพลิน ไปเท่านั้นเอง ไม่ไอ้ความรู้เนี่ยมันจะติดต่อมา แล้วมันจะขาดระยะลง สั้นๆเพียงแต่มันเผลอไป สั้นๆแล้วก็กลับมารู้ อย่างเดิมได้ อย่างนี้ก็ยังดี ยังไม่หยุดฉวยมาปรุงเป็นเรื่องเป็นราวอะไร เราก็พอจะสังเกตได้ ว่าถ้ามันเสียหลักไปมากๆเนี่ยมันทำลำบาก จะตั้งหลักใหม่อีกก็ลำบาก มันลงปรุงแล้วมันจะต้องเอาเรื่อง เรื่องนี้หมดเรื่องใหม่มา มันชักยายความตัวเองให้ยุ่ง ที่ลงตรงถุงยุ่งยากกว่าเขาทุกที แล้วถ้าเป็นเรื่องที่มันยึดมั่นถือมั่นมากๆแล้วก็ คลายออกยากที่สุด เพราะฉะนั้นจึงต้อง สำรวมระวังไว้ก่อน พยายามมีสติเป็นเครื่องกั้นเอาไว้ก่อน ถ้าไม่มีสติเป็นเครื่องกั้นเอาไว้แล้วนะ ไม่มีไม่มีเหลือเลย มันเข้าถึงเผาเผาเอาง่ายๆหมดทั้งนั้นเลย พอตาเห็นรูปหูฟังเสียงเท่านั้นก็ยึดถือขึ้นมาแล้ว เป็นดีเป็นชั่วเป็นตัวเป็นตนอะไรก็สารพัดอย่าง ที่มันชอบจะปรุงไป ดังนั้น เมื่อเราสำรวจดูให้ดีๆในเรื่องการกระทบผัสสะนี่ มันจะได้เป็นเครื่อง ฝึก คือว่าเหมือนอย่างกับออกสนามรบ ที่จะต้องฝึก กับผัสสะนี่เหมือนกันนะ เพราะงั้นไอ้การที่อยู่เงียบ ก็เรียกว่า จิตเนี่ยมันมีความว่างความสงบ ได้มากเหมือนกัน แต่ว่า ถ้ามันจับเรื่องปรุงเรื่องคิดอะไรแล้วก็ แม้ว่าจะไปอยู่ในสถานที่ อยู่คนเดียว มันก็ไม่อยู่ มันก็ไม่อยู่คนเดียวได้คือว่ามันปรุงนั่นเอง มันปรุงเพราะงั้นไอ้การที่จะระงับความปรุงเนี่ยก็ไม่ใช่ของง่าย จะต้องพยายาม ฝึกอย่างไรให้จิตมันมี ความรู้ตัวอย่างไร แล้วมันมีความรังเกียจ ต่อการปรุงที่เป็นไปกับอกุศลวิตกเท่าไหร่ และจะมีการเพ่งดูมันยังไง มันถึงจะเป็นการรู้จริงๆขึ้นมาได้ เพราะว่าไอ้การเพ่งดูเนี่ยมันทำให้หยุดได้สงบได้ ถ้าว่าไปคิดเอานึกเอาตะพื้ตะพือไปแล้วก็ มันก็วุ่น มันก็ฟุ้งซ่านไปอีก ถึงจะเป็นการคิดสำหรับจะให้รู้ บ้าง ก็ใช้แต่พอสมควรเท่านั้น แต่ถ้าคิดมากไปมันก็วุ่นอีกเหมือนกันมันก็ฟุ้งซ่านอีกเหมือนกัน เพราะงั้นคิดแล้วก็เพ่งดูหยุดเพ่งดูไปดูเฉยๆเพ่งดู เพราะการเพ่งดูเนี่ยมันทำให้รู้ลักษณะของความเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และไอ้ความคิดที่มันคิดขึ้นมาเองอย่างไร และไอ้ที่มันถูกปรุงมาตามไอ้เวทนาสัญญาอย่างไร เนี่ยมันจะได้เป็นเครื่องอ่าน มันต้องอ่านเรื่องนี้ อ่านอ่านมันให้ออก ถ้าว่าอ่านไอ้นี่ไม่ออกมันก็ถูกหลอกอยู่เรื่อยไป หลอกแล้วหลอกอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ดีบ้างชั่วบ้างคิดไปนึกไป เพราะงั้นไอ้เมื่อนอนหลับ เราฝันเป็นเรื่องเป็นราวตื่นขึ้น จำได้บ้างไม่ได้บ้างดีบ้างชั่วบ้าง ทีนี้ไอ้กำลังลืมตาอยู่นี่ ฝันเพ้ออยู่นี่พูดเพ้ออยู่นี่ เราไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นความเพ้อ มันเป็นความฝัน เหมือนอย่างกับชั่วโมงหนึ่งเนี่ย เราคิดเรื่องอะไรต่ออะไรมากมายก่ายกองหรือเปล่า ที่มันเกิดเกิดดับดับเรื่องนั้นเรื่องนี้ดีชั่วตัวตนอะไรเนี่ย สับสนอลหม่านอยู่หรือเปล่า หรือว่าจิตมันมีการทรงตัวอยู่ได้ตลอดชั่วโมงสองชั่วโมงก็สุดแท้ ที่ว่าเมื่อมีสติอยู่แล้วความฝันหรือความคิด ความปรุงเนี่ย มันจะก่อรูปก่อเรื่องไม่ขึ้น ทีนี้ไอ้ที่มันปล่อยหรือว่ามันปล่อยสติ การปล่อยสติเนี่ยมันเปิดช่อง ให้ถูกปรุงมากมาย แล้วก็ไอ้ปรุงนี่มันก็ปรุงไปแต่เรื่องอกุศลวิตกทั้งนั้น ปรุงไปในเรื่องกามวิตกเรื่องพยาบาทวิตกเรื่องวิหิงสาวิตก ตอนนี้เพราะงั้นไอ้จิตเนี่ยถูกปรุง ซ้ำๆซากๆมามากมายเท่าไหร่ จนกระทั่งมันสงบไม่ได้ว่างไม่ได้ แล้วก็มันก็เรื่องทุกข์ทั้งนั้น แต่ว่าตามธรรมดาคนเราเนี่ย ไม่ค่อยรู้เรื่อง ว่าไอ้ความปรุงความคิดที่มันเป็นไปกับกิเลส คือความรักความชังหรือความโลภ อะไรก็แหละสุดแท้ ที่มันปรุงจิตอยู่ซ้ำๆซากๆมันทำให้จิตใจ เศร้าหมองเร่าร้อนเท่าไหร่ นี่ทำไมแต่มีการปฏิบัติแล้วก็ไม่มีเวลาจะรู้จิตของตัวเองได้เลย เพราะว่ามันปรุงเป็นเรื่องเป็นราวไป ตามตามสักๆแล้วก็มีแต่การยึดมั่นถือมั่น ตลอดเวลาที่ลืมตาอยู่นอนหลับก็ยังเอาไปฝันอีก แล้วก็ดูสิ ว่าไอ้จิตเนี่ยมันทุกข์เท่าไหร่ มันเดือดร้อนอยู่ในตัวของมันเองเท่าไหร่ ไอ้คิดดีหรือได้อะไรมาก็เพลิน ลืม และถ้าว่ามันคิดชั่วอะไรเกิดความเศร้าหมองเร่าร้อนอะไรขึ้นมา ไอ้นี่วุ่นวายใหญ่ เพราะงั้นเรื่องจิตดวงเดียวเนี่ยมันมันมีทุกข์มีโทษมากมายนักหนาทีเดียว ว่าการปฏิบัติที่ทำกรรมฐานหรือวิปัสสนาก็แล้วแต่ ไม่ใช่เรื่องอย่างอื่นเลย เรื่องจะคุมไอ้จิตอย่างเดียวเนี่ย ถ้าว่าคุมไอ้จิตอย่างเดียวได้นะกายวาจาก็อยู่ในอำนาจ ของจิตของสติได้ แต่ถ้าว่าไอ้คุมไอ้สติไม่อยู่แล้วไม่รู้จัก จะปราบมันยังไงหรือไม่รู้จักว่าอะไรที่มันก่อเกิดขึ้นมา เช่นกิเลสมันเกิดนะมีพิษสงเท่าไหร่ร้ายแรงเท่าไหร่ ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วนะ ก็มันก็เหมือนนั้นกับสัตว์เดรัจฉานทั่วๆไปเนี่ย มันก็ไม่รู้อ่ะ มันก็อยู่ไปตามเรื่องตามราวของมัน ตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่เนี่ย มันไม่รู้เรื่องเรื่องจิตเนี่ย เพราะงั้นคนที่เกิดมาที่ไม่รู้เรื่องจิตที่มีกิเลสเผาเนี่ยก็เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานเหมือนกัน และไอ้ส่วนที่รู้ขึ้นมาเนี่ยมันดีเท่าไหร่แล้ว ที่มามีการปฏิบัติมามีสติมาสำรวมระวังอะไรเนี่ย มันดีเท่าไหร่แล้ว มันดับทุกข์ได้เท่าไหร่แล้ว ไอ้นี่มันก็เป็นเครื่องสอบ อยู่ในตัวเองทั้งหมด แล้วถ้าไม่มีการปฏิบัติอย่างนี้แล้วไปปฏิบัติอย่างอื่น ถึงจะไปทำอะไรต่ออะไรกัน มากมายหลายวิธีการก็แล้วแต่ แต่ว่ามันยังอ่านจิตใจของตัวเองไม่ออก มันก็ต้องถูกหลอกเรื่อยไปเท่านั้นเอง หลอกหลายๆอย่าง ในวิธีการของการปฏิบัติที่มีมากมาย แต่ว่าไอ้วิธีการของการปฏิบัติที่รัดสั้นที่สุด ที่เข้ามารู้กายรู้จิตอย่างนี้ เป็นการรัดสั้น ที่จะรู้จิตของตัวเองง่าย หรือว่ารู้จิตว่าจิตที่ประกอบไปด้วยราคะหรือโลภะ ก็รู้ จิตที่ไม่ประกอบไปด้วยโลภะหรือราคะก็รู้ หรือว่าจิตที่ประกอบไปด้วยโทสะหรือไม่ประกอบไปด้วยโทสะก็รู้ หรือว่าจิตที่ประกอบไปด้วยโมหะหรือไม่ประกอบกับโมหะก็รู้ นี่นะมันรู้เรื่องจิตจะเพียงเท่านี้ ก็ยังมีคุณค่าพิเศษเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าไม่รู้แล้วมันก็ มืดมิดหมด ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรจิตเนี่ยถูกเผาด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานเท่าไหร่เท่าไหร่ อยู่กันไปจนตาย ก็ไม่รู้ปฏิภาษาอะไรเลย หรือว่าไอ้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ก็แสดงอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ก็ไม่รู้ ถ้าจะรู้ไม่เที่ยงก็รู้ข้างนอก เช่นว่าเกิดเรื่องราวเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่าทางกายมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปรู้แต่เรื่องข้างนอก ไอ้ส่วนจิตที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่ทุกขณะเนี่ย ไม่มีใครรู้ เนี่ยมันเป็นของ ปิดบังอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปิดบังมันเป็นธรรมชาติเปิดเผยเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มีลูกตาจะมอง มันเป็นอย่างนี้ เหมือนคนตาบอด จะบอกให้ดูไอ้นั่นว่ามันดีไหมหรือเห็นไหมมันก็ไม่เห็น นี่นะไอ้คนตาดีๆเนี่ย จะมองอะไรต่ออะไรเพลิดเพลินไป ข้างนอก แล้วก็เที่ยวไปเที่ยวอยากดูหูก็เที่ยวอยากฟังเรื่อยไปเนี่ยมันหลงเท่าไหร่ มันหลงดูข้างนอกเท่าไหร่ และไอ้คนที่จะดูเข้ามาข้างในเนี่ย มันมี ดวงตาอีก อีกดวงนึง ที่จะมองเข้าข้างในเห็นเข้าไปในจิตในใจได้ แล้วเนี่ย ถ้าว่าใครรู้เข้าไปในจิตในใจของตัวเองได้ แล้วก็นั่นแหละเขาเรียกว่ามีดวงตาใน หรือตาสติปัญญาอะไรก็แล้วจะจะเรียก ในตอนนี้ไม่มีแล้วก็ มันก็มีแต่ไอ้ตาเนื้อตาบอดนี่เอง แค่มองไปข้างนอก ถ้าหลงไป เพราะงั้นไอ้การที่จะให้เกิดสติปัญญาเป็นเครื่องรู้ มันจึงต้องอาศัยการอบรม ที่จะมีความสนใจต่อธรรมะ และมีแนวของการพิจารณาตัวเอง ให้เป็นการรู้ด้วยสติปัญญาแท้ๆนั่นแหละมันถึงจะมีประโยชน์ โดยเฉพาะว่าไอ้การที่จะพิจารณาเข้ามาในกายในจิตเนี่ย มันเป็นหลักคือว่าเป็นตัวประธาน โดยที่ไม่ต้องไปมองข้างนอก แม้ว่าจะมองเข้ามาในกายก็จะรู้เรื่องของกาย สมมติว่าไอ้กายเนื้อเนี่ยมันเป็นกายนอก แล้วก็ไอ้กายในกายนั่นน่ะ มันในเข้าไปอีก จะหมายถึงอะไร ไอ้ที่เป็นกายใน หรือว่าตามหลัก ในอนาปานสติ ที่ให้มีการกำหนดลมหายใจ ให้ลมหายใจหยาบหยาบ ก็เรียกว่าเป็นกายนอก ตอนนี้ไอ้ลมหายใจที่ระงับ เราเรียกว่ากายสังขารระงับก็ลมหายใจระงับ จิตก็ระงับ ตาม พอกายสังขารระงับจิตก็ต้อง สงบเนี่ยแต่ว่ามันสงบอยู่ในขั้น ในขั้นต้น เนี่ยเพราะว่าไอ้กายสังขารระงับนี่มันก็รู้เรื่องของกายในแล้ว ไอ้ที่ว่าให้พิจารณากายในกาย หรือว่าเวทนาในเวทนา แล้วก็พิจารณาจิตในจิตพิจารณาธรรมในธรรมอย่างนี้ ไอ้นี่มันต้องสอบเข้ามาหมด สอบเข้ามาในตัวเองทั้งหมด ถ้าว่า ไอ้เวทนาก็เหมือนกันที่เป็นเวทนานอกอย่างไร และไอ้เวทนานอกที่เป็นของหยาบหยาบเนี่ย ตั้งแต่ขั้นของปีติ ตามในหลักที่สุด จนกระทั่งถึงระงับถึง จิตสังขารระงับ นั่นก็เป็นเวทนาในแล้ว ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้กายนอกกาย เนื้ออะไรเหล่านี้ ถ้าจะพิจารณาให้มัน ทั่วถึงสักหน่อย แล้วก็จับเอาเงื่อนของ ของการของกายในได้ โดยที่ว่าไม่ต้องมาเจรไนกับ พวกกายเนื้ออะไรมากมายเหมือนอย่างกับเขาแจกเรื่องอาการสามสิบสอง เรื่องเกสาโลมานักขาทันตาอะไรอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นกรรมฐานหลักเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นหลักที่จะให้พิจารณา เรื่องปัญจกรรมฐานห้าอย่าง ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันอย่างนี้ นี่มันก็เป็นเรื่องอยู่ในตัวเองทั้งหมดว่ากรรมฐานที่อยู่ในตัวเองทั้งหมดนี่นะ ไม่ได้พิจารณาหรือจะไปมีแต่การมาท่องเอาว่า ไอ้เกสาโลมานะขาทันตาอย่างนี้ก็ท่องไปแต่ไม่ได้พิจารณา มันก็ไม่รู้ ถ้าพิจารณามันก็ต้องรู้ เรื่องผมขนเล็บฟันเนี่ย